แต่จริงๆตรงนี้มันกว้าง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาที่ธรรมชาติฟาร์ม
มาดูคาบิบาร่าค่ะ
ใช่ค่ะ จะมาดูคาปิบาร่า เดี๋ยวจะหาเด็กก่อน เด็กอยู่ไหน
มากับน้องซัมเมอร์นะคะ
น้องซัมเมอร์ค่ะ ตอนนี้ก็คือหาที่จอดรถอยู่นะคะ ระหว่างที่ให้คนขับรถของเราไปดูที่จอดรถ เราก็ไปเข้าห้องน้ำก่อนค่ะ ไม่รู้ว่าเข้าได้ไหม แต่น่าจะได้ค่ะ นี้เราก็ไม่ได้มากันแค่สองคนนะคะ ก็ยังมีพี่ลิงและก็น้องบัวหลวงมาด้วย นี่อยู่ข้างหน้า
อยากแก้น้องซัมเมอร์
แล้วก็น้องซัมเมอร์ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวกลับจากเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ เราก็จะไปดูกันว่าธรรมชาติฟาร์มที่วัดโบสถ์ใกล้บ้านของเรา เออ ก็ไม่ใกล้เท่าไหร่ค่ะ สามสิบกิโลค่ะ จากบ้านของเรามานะคะ มันจะสวยงามขนาดไหน ไป
ไม่ได้น้องหมานี่นะ
เขาให้ดูโซนนี้
น้องหมาจะอยู่ในร้านเราตูด
ตูดไหมอ่ะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว แล้วก็มาเจอคนขับรถของเรา ข้าง
ข้างนอก
ข้างในก็ดีนะคะ
ข้างในเป็นที่นั่งพื้นกับนั่งเก้าอี้ไปข้างใน
แล้วข้างใน เรา เราเข้าไปหาที่นั่งก่อนค่ะ
สั่งก่อนไหมเออ
ถามเขา ว้าว พี่ฟุกจะนั่งลำบาก อุ้ยเย็น ตรงนี้ก็ได้เนาะ ตรงนี้ก็ได้เนาะ ข้างบนเป็นหมวกแม่มด เดี๋ยวเราสั่งอะไรกินกันก่อน มี นี่เมนูเจอแล้วเมนู ฟูดเมนู อ่า อเมริกาโน่เย็นไม่หวาน
สองหรือสามได้ไงฉันไม่ได้สั่งไข่ดาวเอ๊ะตีตายเลยเนี่ย
อ๋อหมายถึงว่า
โอ้ ทำถึงขั้นในห้องน้ำเลยอ่ะ ดูดิมีหยักใยติดด้วยอ่ะ ดู น่ารักอ่ะ ดูดิ อุ้ยน่ารักจัง นี่ในห้องน้ำนะเนี่ย ถ่ายรูปกันดีกว่า ห้องน้ำชำรุดยังน่ารักเลย อ่ะ นี่เรามาถ่ายรูปกันดีกว่าแม่ ซัมเมอร์ถ่ายรูปกันดีกว่า อ่ะ ซัมเมอร์ ซัมเมอร์ เจนนี่ one two three แม่มา
ก็หลงเล่นได้เหรอ ไปกับผม
อันดา อันดา
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
เราก็อยากเล่น แต่เราแก่แล้ว อะไรไม่ค่อยมีละ ยุคนี้ไม่ต้องกลัวอะไร กลัวล้มอย่างเดียวพอ
วิ่งข้างตรงเนี้ย นั่งแคมป์ตอนเย็นได้เลยนะ
อืม ชึบชึบ
ไม่ต้องกลัวหรอก
ไม่ต้องกลัวหรอกแต่เรากลัว
กลัวเหอะ
ทำไม
<laughs>
ไม่
พี่ลืมเกาะแม่มาเกาะแบบไม่ต้องใช้มือเลยใช้เท้าอ่ะ
โอ้ย ร้อน
มาเลย โอ้ยถ้าพี่ใช้มือ
เอาแล้วถ้าเกิดลงสไลเดอร์มันจะขนาดไหนก่อน
อุ๊ย อะไรเด้อเหรอ
ซัมเมอร์พี่กลัว
พี่กลัวไหม
มันร้อนนะ
กลัว กลัวไหมกลัว ผมก็กลัวความสูงอ่ะ
กลัวตูดไหมเถอะ
พี่อะกลัวร้อนตูด
ก็วิ่งลงไปดิ ก็วิ่งลงไปเลย
ระวังร้อนมือด้วยนะไม่ใช่ร้อนตูดอย่างเดียว
พี่พูดลงไปก่อนนะ
ภูเขาลงไปก่อน ก็แค่กอดอกเองหนูเคยเล่นแล้วอ่ะ
หุย โคตรเรือ
ร้อนไหมพี่ภูเขา
ไม่ร้อน ไม่ร้อน ไม่ร้อน
โอ้ยไม่ร้อน
พี่อย่าลืมกอดอกนะ
สนุกจังเลย
เฮ้ยดีอ่ะ เย็นด้วย
โอ้โหสนุกจังเลย
เย็น
ไปตรงนั้นแล้วก็
โอ้ทำไมโดนตัด
ร้อนตูด
หนูอยากให้เขาเล่นอะไร อันนี้ก็ร้อนนะ
อึ๊บโอ้ยร้อนมาก ร้อนตูด
อันนี้อุ่นๆหน่อยนะ
โอ้ ยอันนี้ไม่อุ่น ไม่มีอะไรอุ่นทั้งนั้นตูดไหม
อันนี้ก็ร้อนอ่ะ โอ้ยร้อน
เพิ่งร้อนเหรอ อ๋อกางเกงยีน
ไปเล่น
ถูเปื้อนไหมนะ
ตรงนี้เลยก็ได้พี่มาโคตรร้อน
สไลเดอร์ลงมา หันมาดิ
น่าเขาสะอาดอยู่ค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ต้องอุ้มเหรอ เดี๋ยวต้องอุ้ม
อ้าว
ไป
ไม่มีเสียงเลยอะคนเนี้ย
ตาหนู
ไง อนาคตโดดร่ม
จริง เบเบเบ มามามา พี่ภูเขาต่อไปหนูอยากแบบถ่ายหนูไปด้วย
จะโดนแม่ตืบ
ข้างหลัง
มาลงบ๊ายบาย
มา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 ถ่ายหรือยัง
นี่ไง
อืมบรรยากาศดีแต่อากาศร้อน
อากาศร้อนค่ะต้องเป็นช่วงเย็นค่ะ ช่วงเย็นกับช่วงเช้าเลยอากาศ
กลับดีๆนะขึ้นแล้ว
นี่ก็คือเหยียบมิดเลยเพราะว่า น้ำหนัก เอ่อสองสองร้อยเกือบสามร้อย
มันได้สูงสุดกิโลคะ
ห้า
อันนี้รถคันนี้เหรอคะสองตันค่ะ
โอ้โหโอเค
สบาย
ค่ะ
โคนบ้านพักคืนเท่าไหร่ครับ
บ้านพักช่วงเดือนตุลานี้ สี่พันแปดร้อยแปดสิบ บาท
อืม
ราคาพร้อมอาหารเช้าแล้วก็กิจกรรมหนึ่งกิจกรรมสำหรับเด็กๆ
จะเป็นหลังใช่ไหมคะ
เป็นหลังค่ะเป็นวิลล่าค่ะ
อืม
หนึ่งหลังพักผู้ใหญ่ได้สองท่านค่ะเด็กไม่เกินหกขวบได้สองคน
ซ้ายมือ
อืม ผอมบางมากเลยอ่ะ กินแต่ผักออร์แกนิกสิท่า
แกะแกะเราเป็นแกะ
เขาตัดขนไปแล้ว
แกะเนื้อค่ะแล้วก็ตัดขนค่ะแล้วก็อายุเยอะแล้วค่ะขนก็เลยไม่สวย
อ๋อ
ลูกค้ามาโซนนี้หรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
ยังเลยค่ะ
อันนี้เป็นโซนปศุสัตว์นะคะ
เพิ่งกิน
มีอาหารสัตว์บริการค่ะ
อ่า
ไม่มีใจ
คาปิบาร่าอยู่ตรงไหน
ซ้ายมือเป็นคาปิบาร่าค่ะ อยู่ด้านนู้นค่ะ แล้วก็สัตว์ปีกค่ะ
เอา
ตัวนี้เป็น อ่าคอกควายเผือกค่ะ ด้านหน้าบ้านสูงๆเป็นแพะ mini pygmy ค่ะ ด้านหน้าคอกแพะเป็นเต่าสุคาต้าแล้วก็คอกวัวค่ะ
ค่ะ อันนี้เข้าไปได้เหรอคะเนี่ย
เข้าไปได้ค่ะ เปิดประตูเข้าไปได้เลยค่ะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เฮ้ย
ลงแล้วค่ะ
มีหมูไหมคะ
เขามีรูปปั้นให้สองตัวเห็นไหม
หมูชอบลูกหมู
หมูยังไม่เปิดให้เข้า
นี่อันนี้จะมีผัก ตะ
คาบิบาร่า
ตะกร้าตะกร้าละร้อย
โอ้โห
ขอ
ควายเผือก
ฟุก ฟุก ไอ้ฟุก ไอ้ฟุก
เขาโคตรสวยเลย
เฮ้ยมานี่
มาถือให้น้อง
คาบิบาร่า อ่ะดูเป็ดนั่นสิ คาบิบาร่า มาดูเป็ดขาว
เขาบอก เขาบอก
ดูเป็ดนี่
เอาให้ให้เขาสิให้เขาสิ
อุ้ย
นั่นน่ะให้คาปิบาร่า
คาบิบาร่า
ดึงออกมาครับ
แม่ใส่ให้หนูปิดไว้ แต่แม่ใส่ให้ปิดไว้ไปสิ
มือเดินเข้าไปสิ ตรงฉันไม่มีหรอกเธอ มีตรงไอเด็กคนนั้น ที่มันไม่กล้ายื่นให้
เอาถือดีๆถือตรงนี้ อ่า แล้วหนูจะให้น้องค่อยๆให้
เมื่อเมื่อเอาถุงมาวาง
ถุงเออ
อ่า แล้วเก็บที่ซื้อนะครับ อืม
วางลงก่อนก็ได้หยิบมาแค่อันเดียว
อืม
อย่าลูดอย่าลูด
ระวังบาดมือ
ไม่รวม
อ่า ค่อยๆให้น้องค่ะ
เอาเลยจ้า หรือไม่ก็เอาด้านก้านให้น้องก็ได้นะ
ไม่เอา
มันเป็นตัวอะไรอะหนูผสมลาเหรอ
หนู อะไรเขาเรียกหนูมะพร้าว
ช่วยด้วยช่วยด้วย
หนูมะพร้าวอะไรหวานหรือเปล่า
ดิบมา
มะพร้าวน้ำหอมหรือเปล่า
ไม่ เอาด้านนี้ก่อน
ไม่ทีละอัน ไม่เห็นนั่นน่ะ
เออ ไม่เห็นน่ารักเลยเหรอ
ไม่แค่นี้
น่ารัก
อ๋อโอเค
อ่ะหนูเอาให้ใหม่
เขาบอกว่ามันจับหัวได้เว้ย แต่ว่าเราไม่กล้าเพราะขนมันมันดูสกังนิดนึงอะ
น่ารัก มีคาบิบาร่าแค่สองตัวเหรอคะ
เฮ้ย ใช่ ชื่ออะไรนะกีวี
ไม่ดูเป็ดนู่นเลยอ่ะ
กับมะพร้าวอ่ะ
เป็ด
ชื่ออะไรนะ
ไม่สนใจเป็ดเลยอ่ะ
เป็ดไงครับ เมื่อเมื่ออย่าต่อนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปกินไหมคาบิบาร่า
เดี๋ยวมันแหบลูก
ฮะ แหวคือยังไงอ่ะ
อุ้ยขนสากมากเลยขนสาก <laughs> ขนสากมากเลย
ตัวนี้กินเยอะแหละ
เดี๋ยวจะเหมือนอันนั้นน่ะที่เราไป
ตัวไหนจะกิน
อย่าจิ้มตาเขา ขนมันแบบดึก มากอะ
แล้วมันอยู่กับเป็ดได้แล้ว มันไม่ไล่กันนะ
น่ารักอะ
นี่ไงมันเป็นเป็ด เห็นเท้ามันไหมเท้ามันเหมือนเป็ด
อุ้ยเอามาถ่ายแล้ว
จริงๆแล้วมันคือไอ้หนูเป็ด
เป็ดนี้มันออกไข่ไหม
ไม่ถ่ายไว้ น่ารักอะ
เป็ดไข่ไหม
จริงๆ
กินได้ไหม
กินได้
อุ้ยเหมือนตุ๊กตาเป็ดเลยอะ
ขนมันฟูมากเลยเนาะ
ขนมันน่า อุ้ยหมอนขนเป็ดอะ
มันเหมือนไอ้ เหมือนไอ้น้องนั่นน่ะที่แบบแก้มมันเนี่ยแล้วก็มีขน
หมอนขนเป็ด อะไรเอ่ยไม่เข้าพวก นี่นะจ๊ะ เราจะพามาดูวัวเผือก เอ้ยหรือว่าควาย ควาย ควายเผือก แล้ว แล้วมันจะมีไอ้ตัวเล็กๆข้างล่างเราไม่กล้าเข้าไปใกล้ อันนี้คือวัวหรือเปล่า เฮ้ยมันมันก็คือควายมันไม่ใช่ ตอนแรกเข้าใจว่า เป็น เข้าใจเข้าใจว่าเป็นแกะ แต่ว่าจริงๆก็คือลูกควายนั่นเอง จ้ะ ไปดีกว่า บ๊ายบาย
เอ้ยตัวโปนอ่ะกินกินกินเฮ้ยเหมือนอูฐเลยอ่ะ
เอาเลย
เหมือนอูฐเลยหลังงอ เจ้า
อย่าอย่ามาแย่รูจมูกฉันนะ
เย็น
โอ้ย
มือปล่อยถึงว่า
โอ้ย ไม่ได้กินสักทีแล้ว
แม่เมื่อกี้เมื่อเมื่อเอาเครื่องเมื่อกี้เมื่อเอาใบเหย่จมูกอ่ะ
มันไม่โดนสักที
เมื่อเมื่อปลายไม่โดน
เมื่อมันจะเอาไง
ต้องเกะ
เฮ้ย เอาให้น้องดิ เอาหยิบหยิบ เฮ้ย มันหมาเลย สายพันธุ์อะไรเนี่ย ระวังมือ ใจเย็น อย่าโดดนะ กูว่าแล้ว <laughs> อย่าโดด
มานี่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 
เฮ้ย เป็นกลัว
เอามือ
เมื่อมาให้แม่ชิ้นหนึ่ง
เอากู
จะดึงเหรอ
ละมึงละมึง อุ้ยไม่ชอบอันนี้หรอ ไม่กินอันนี้หรอ
แม่
ฮะ
เอาไม่กินอ่ะ
ไอหมาน้อย เฮ้จริงๆเลย
นู่นมาอีกตัวน่ะ
วิเขาแม่งน่ากลัวมาก เขาแม่งโคตรน่ากลัวเลย
เอ้ย
วิท้องกลมมากเลยเธอเธอเธอ อ่า งาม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  อืม กินไหมอ่ะ กินใบเหรอ อ๋อ ฉันอยากจับเธอจังเลยอ่ะ เธอมันตุ้มตุ้ย มันกลมบล็อกบล็อกเลยอ่ะ
มาหลวงมาหลวง
น่ารักจังเลย
อ๋อเดี๋ยวมันมีแครอทอยู่ข้างในด้วยนะ
อืมจะมา เออใช่มัน อาจจะอุ้ยนี่หล่อจังเลย
เอามือให้ใบให้หมดก่อน เมื่อเอาให้กันแล้ว
อืม
เอาขาน ตัวเล็ก
อืม มันมาเลย แต่เขาน่ากลัวมากเลยนะ เขาเธอน่ากลัว น้อง น้องน่ารักจังกระจับหน่อย
เห็นไหมมัน
อีกตัวหนึ่งตัวนู้นตัวนู้น
กระจับหน่อย
ขนนุ่มไหม
เหมือนหมาเลยค่ะ
ขอหน่อยค่ะ อันนี้คือหมดหรือยังคะ
แค่นี้ค่ะ
เอ้ย กินจากมือเลย
เออตกใจตกใจ
มันกินจากมือเลย
อร่อยนี้ค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับอ่ะ อีกทีอีกที เดี๋ยวอ่ะเรียกมา มาให้ตัวนึง เร็ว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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวนี้นี่ตัวนี้นี่
นั่นกลัว
นี่ นี่น้องเอามาให้แล้วนี่
มามาน้องบอกว่า
นู่นนู่นนู่นหมดแล้ว
มามัม
นู่นนู่นนู่นตัวเล็กนู่นตัวเล็กนู่น
หมดแล้ว
บอกมามัมมามัม มามัมมามัม
นี่มาแล้ว
วายมาข้างหลังเลย
ข้างหลังเลย
เอาโถเอ้ย
ผมบอลถ่ายแล้วใช่ไหมคะ
แต่
จ้ะ
แต่อย่างน้อยขนมันก็นุ่มกว่าคาปิบาร่าค่ะ
มันเป็น
คาปิบาร่าขนสากว่ะ
อุ้ยอุ้ย
ไอเพชรตัวนี้โคตรโหดไม่ไอเพชรตัวนี้โคตรโหดมันกระโดดกดเกาะอกเมื่อโคตรโคตรกลัว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
คาปิบาร่าน่ารัก
หนึ่งลูก
หนูชอบพันธุ์คาปิบาร่ามัน
น่ากลัวมากเลย
มันเหมือนเพื่อนหนูอะ
เอ้ย
เออไม่ได้
สวัสดี
เราอยากจับเธอนะแต่เธอดูน่ากลัวมากเลยอะ
จริงค่ะ อยากจับเหมือนกัน
ทำมา
ฮะ
คิดว่า จะมีคนดูไหม
ไม่มีสิคะ
เราไงเราก็
เออ
อัพเองเราก็ดูเอง เก็บไว้ดูไง
ดูเยอะไหมเฮ้ย
เอาไหม อืม เลย
เอ้ย
ลิ้นมันยึกใหญ่มากเลยนะ
อุ้ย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 
พี่ภูเขาให้น้องไปเล่นบ้านหนูวันนี้ได้ไหมคะ
เออเออเออ
แต่ตัวมันตัวมันนิ่มมาก
อ่ะลูกอ่ะ
อุ้ยรู้สึกผิดเลยที่เราชอบกินเนื้อวัว
อืม
<laughs> แต่ก็ยังชอบอยู่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายให้
คุณเชียร์
สวัสดีจ้า เฮ้ยทักทาย สวัสดี เร็ว นี่ตัวนี้ สวยมาก ราคา แพงแน่นอน สวัสดี ยูฮู ดูเขาซะก่อนค่ะ รอเหล่าเอาการ โอ้ อันนี้คือบริเวณโดยรอบๆนะคะ นี่บรรยากาศดีมีต้นไผ่และเด็กๆกำลังถ่ายรูปกับ ภาพ ถ่ายรูปกับภาพ สแตนดี้นะคะนี่บริเวณรอบๆ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นตรงที่แพะแคะ มีปิ๊กปุ๊กปิ๊กอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะจำไม่ได้ละ อืม